โลกเทคโนโลยีในอดีตวันที่ 7 เมษายน ปี 1964 ครับ วันนี้เป็นวันที่บริษัท IBM นะครับ เปิดตัวคอมพิวเตอร์ระบบเมนเฟรมเป็นครั้งแรก ชื่อรุ่นว่า System 360 7 เมษายน 1964 IBM เปิดตัวสถาปัตยกรรมเมนเฟรมครับ ชื่อรุ่นว่า System 360 นะฮะ โดยชื่อ 360 นี้นะครับ เป็นชื่อที่เหมือนกับว่าครอบคลุมทุกองศาเลย 360 องศารอบทิศทางเลยนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ยังแบบยุคปี 1960 กว่าๆเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ยังเป็นเครื่องใหญ่ๆอยู่ แล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ในแต่ละรุ่น ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้อุปกรณ์เสริมก็จะต้องใช้ของมันเท่านั้นนะครับ เรื่องของการอัปเกรดเนี่ยไม่มีคำว่าอัปเกรด สมัยก่อนนี่คือคุณซื้อเครื่องนี้มาแล้วใช้งานไป ถ้าคุณอยากจะได้เครื่องรุ่นใหม่ เครื่องรุ่นใหม่ใช้งานกับเครื่องรุ่นเก่าไม่ได้ ต้องทำงานแยกกันนะครับ IBM นี่แหละเป็นบริษัทที่คิดคำว่า mainframe ขึ้นมาคำว่า mainframe ก็คือ เครื่องนี้เครื่องเดียวคุณสามารถไปต่อพ่วงกับอุปกรณ์ชนิดอื่นได้นะครับโดย System 360 เนี่ยเปิดตัวมาพร้อมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีถึง 6 รุ่นด้วยกัน 6 รุ่นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อหากันได้นะครับก็คือคุณซื้อรุ่นเล็กไปก่อน แล้วคุณอยากได้รุ่นใหญ่กว่านี้อยากเพิ่มประสิทธิภาพมากกว่านี้ คุณไปซื้อรุ่นใหญ่ตามมา แล้วรุ่นเล็กไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องทำงานแยกกัน คุณเชื่อมต่อให้มันทำงานเป็นเครื่องเดียวกันได้ นี่คือหลักการของ mainframe แถมยังมีอุปกรณ์เสริมอีกนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้อุปกรณ์เพิ่มเติม อยากจะมีเครื่องพิมพ์ อยากจะมีเครื่องอ่านบัตรเจาะรู อยากจะมีเครื่องอะไรต่อมีอะไรเติมเข้าไปได้นะครับ เรียกว่าเป็นการอัปเกรดเข้าไปได้ อุปกรณ์เสริมสำหรับ System 360 นี้ IBM สร้างออกมาเนี่ยนะครับกว่า 40 รายการเลยทีเดียว มันทำให้ยุคสมัยของเครื่องคอมพิวเตอร์ในปี 1960 เนี่ยนะฮะเปลี่ยนไป เพราะว่าองค์กรขนาดเล็กหรือองค์กรขนาดใหญ่ก็สามารถค่อยๆปรับปรุงแล้วก็พัฒนาลงทุนในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองได้นะครับ คุณจะเติมเครื่องเทปบันทึกเทปเข้าไป หรือคุณจะใส่โปรแกรมอะไรเพิ่มเข้าไป มันก็จะสามารถทำได้นะครับ ซึ่งการปรับปรุงครั้งนี้การออกแนวคิดครั้งนี้นะครับ IBM ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ แล้วก็ ใช้งบประมาณในการพัฒนาสูงกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่าถ้า IBM สำเร็จนะครับ บริษัท IBM ก็กลายเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการคอมพิวเตอร์ไปเลย ผลปรากฏว่า IBM ประสบความสำเร็จกับแนวคิด Mainframe นี้ครับ 3 เดือนแรกครับ IBM สามารถได้รับยอดสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ Mainframe ถึง 1,200 ล้านดอลลาร์ โอ้โห บริษัทที่สามารถสร้างยอดรายได้ในระดับ 1,000 ล้านดอลลาร์ในปี 1960 เนี่ยผมว่ามีไม่กี่บริษัทในโลกนะครับสุดยอดมากๆแล้วก็จำหน่ายได้ยาวนานถึง 5 ปีนะครับ 5 ปีเนี่ยขายเครื่อง Mainframe System 360 ไปมากกว่า 33,000 เครื่องทั่วโลกนะฮะทำให้คำว่าอัปเกรดคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการคอมพิวเตอร์แล้วก็วงการธุรกิจนะครับตอบรับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในสำนักงานมากยิ่งขึ้นหน่วยงานองค์กรต่างๆเริ่มหันมาสนใจซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อไปช่วยประมวลผลลดเวลาในการทำงานลงนะครับมากยิ่งขึ้นซึ่งทำให้ IBM สามารถสร้างรายได้จากเครื่องคอมพิวเตอร์เมนเฟรมในตระกูลนี้นะครับได้มากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ปี 1960 กว่าๆมาจนถึงปี 1980 นะฮะแล้วมันก็กลายเป็นพื้นฐานของสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์แบบเมนเฟรมของ IBM ทุกรุ่นนะครับจนกระทั่งถึงช่วงปี 1990 กว่าๆ IBM เนี่ยครองตลาดเมนเฟรมและเป็นบริษัทเดียวที่ถือ Market Share ที่ใหญ่ที่สุดถึง 65% นะครับ ในการทำงานของระบบ System 360 นะครับยังวางรากฐานมาตรฐานอุตสาหกรรมเรื่องหนึ่งเอาไว้ด้วยนั่นก็คือระบบไบต์ครับ ไบต์คือการรวมข้อมูล 8 บิตเป็น 1 ไบต์นะครับนี่คือมาตรฐานที่ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ในระดับโลกของคอมพิวเตอร์นะครับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้มันทำให้บริษัท IBM กลายเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ได้เข้าสู่การเป็นเจ้าแห่งบริษัทแห่งเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับโลกนะครับซึ่ง เขาก็ได้สร้างผลงานอื่นๆตามมาแล้วก็เข้าสู่ยุค IBM PC ต่อมานี่คือความสำเร็จที่ปูทางให้ IBM สามารถต่อยอดมาจนถึงยุคของ IBM PC และกลายเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้กันตามบ้านจนกระทั่งคนอื่นมาลอกเลียนแบบเต็มไปหมดเลยเกิดขึ้นในวันนี้ครับ 7 เมษายน 1964